ทักทายสบายดี จินจาว นีฮาว สวัสดีสบายดีเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดอยู่ที่เวียดนามนั่นเองเนาะ ใกล้กับโรงเรียนของน้องนินที่เรียนอยู่ที่ สส เวียดนามนั่นเองเนาะ ตลาดก็จะบ่เป็นตลาดใหญ่เนาะ เป็นตลาดน้อยเนาะ
ได้มาสองโล
ก็เครื่องอาหารทะเลก็หลากหลายเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะตลาดนำกันเลยเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลย มื้อนี้เราก็มาเลาะซื้ออาหารทะเล เพื่อซื้อไป Laos นั่นเองเนาะ ว่าจะได้อิหยังแหน่มื้อนี้
มื้อนี้น้องนินกับบ่าวจันไซพามากินบุฟเฟ่ต์นะ อยู่ที่วินเซ็นเตอร์
แต่ก่อนที่เราจะไปกินบุฟเฟ่ต์น้องนินเพิ่นว่าไปขึ้นไปเลาะอยู่เทิงก่อนว่ามีอิหยังแหน่เนาะ เมื่อเราขึ้นมาชั้นเทิงก็จะมี ฮ้องหยังบ่อนลิ้นของเด็กน้อยน่ะ ก็คืออยู่จุดนี้นะ
มื้อนี้เอาจัดไซมาละลายพฤติกรรม
ทางลุ่มก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์
ก็
ทางเทิงก็จะเป็นบ่อนเครื่องลิ้นของเด็กน้อยและผู้ใหญ่เนาะ ก็คือหลากหลายเลย โซนลิ้นจุดนี้จะเป็นจุดที่มีเครื่องลิ้นหลาย ก่อนเราสิลิ้นเราก็แค่ไปซื้อเหรียญแล้วก็มาป่อนใส่ตู้แต่ละตู้ที่เราจะลิ้นนั่นเองเนาะ มาเบิ่งเนาะว่าเราจะเลือกลิ้นเกมอิหยังอยู่สวนสนุก ฮ้องว่าสวนสนุกคือเครื่องลิ้นนี่เลยเนาะ เดี๋ยวจะซอกเบิ่งก่อนว่าสิลิ้นเครื่องใดดีเนาะ เราคิดออกแล้วว่าเราสิลิ้นหยัง เราก็เดี๋ยวให้น้องนินกับบ่าวจันไซไปซื้อเหรียญกันก่อน เดี๋ยวมาลิ้นเกมนำกันเลยนะ ພໍດີເຮົາເຫັນຫຼິ້ນເກມອັນນີ້ເນາະ ເຫັນຢູ່ໃນ TikTok ອີ່ຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າມາຊົກເນາະ ເຈົ້າຊົກຈັ່ງໃດບຸຂຶ້ນແຮງໆ ແຕ່ບັດໃຫ້ເຮົາຊົກໄດ້ແຕ່ພັນກວ່າເນາະ. ຊົກຄັ້ງທີສອງກໍເບິ່ງກໍຄືແຮງ ແຕ່ກໍຂຶ້ນແຕ່ພັນເກົ້າຢູ່ ວ່າບໍ່ຜ່ານເລີຍ ຕັ້ງໄວ້ຕັ້ງວ່າແປດພັນພຸ້ນ. งั้นເຮົາກະຈະລອງມາຫຼິ້ນເກມຄີບຕຸກກະຕາ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍຫຼິ້ນຈັກເທື່ອເນາະ.
นี่ตัวนี้มันบีบตัวพี่ตัวนี้จะไปบีบ
<laughs>
ต้องไปนะถ้าเครื่องก่อนเราจึงบีบสิคีบตัวเลย
อันนั้นละ ผู้ใหญ่เล่นของเล็กน้อย เก็บ
หมดแล้ว
<laughs> มาแล้ว
เออ เดี๋ยวเปลี่ยนมือ
ไป พอละ
ຫຼັງຈາກໄດ້ຫຼິ້ນເກມໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວ ດຽວຕອນນີ້ກໍດຽວຈະໄປຫາກິນບຸບເຟຢູ່ທາງລຸ່ມກັນເລີຍເນາະ. ບັນຍາກາດຖືວ່າຢູ່ນີ້ຄົບວົງຈອນເລີຍ ຮ້ານບຸບເຟເນີ່ຍຈະຢູ່ຈຸດນີ້ ຫຼາຍຮ້ານຢູ່ໃນບ່ອນດຽວກັນເລີຍເນາະ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ ຈິນເຈົ້າ ມື້ນີ້ມາກິນບຸບເຟເນາະ ຢູ່ທີ່ ving vienam ມາກັບບ່າວຈັນໄຊ ຄົນໂກ້ຄືເກົ່າ ມາກັບນ້ອງນິນຄົນງາມ ບຸບບຸບເຟສາຍພານລຳລຽງເນາະ ກິມຈິກິມຈິ หอมอีหลีเทียบ เก็บก่อน
Run.
มีแก้วอยู่ มีแก้วอัน วาซาบิ ตัวนี้แซ่บได้บ่ แซ่บ Run. โอ้ย กุ้งล้วนๆอื้อหือ ล่าสุด มีแต่เราสามคน อยู่ร้านบ่มีไผแล้ว
มีแต่เงยเล่าสามคนเนาะ
เหลือแต่สามคน เรากินหลายโพด
หลังจากกินบุฟเฟ่ต์แล้ว เดี๋ยวจะข้ามไปลิ้นอยู่ที่สวนลุงโฮจิมินห์นั่นเอง เพราะว่าอยู่ทางด้านในนี้ถือว่าเห็นคนมาลิ้นอย่างหลวงหลายเนาะ แต่ว่าเราย่างไปอีกหน่อยหนึ่งก็พอดี รอปอภอเพิ่นบอกบ่ให้เข้าไปพื้นที่นั้นแล้วเนาะ เพิ่นจะได้ปิดไฟ เราก็เลยบ่ได้เข้าไปถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆลุงโฮจิมินห์ซ้ำ บรรยากาศในค่ำคืนอยู่ที่เวียดนาม เพิ่นจะมีการตกแต่งไฟงดงามเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นทั้งถนนหนทางหรือว่าสวนสาธารณะก็คือตกแต่งได้งดงามอีหลีเนาะ หลังจากเที่ยวอิ่มท้องเมื่อยเลาะแล้วก็จะได้กลับที่พักเราในค่ำคืนของมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะไปเที่ยวบ่อนใหม่อีกเนาะ จะไปไสเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเด้อ
ຫຼັງຈາກກິນບຸບເຟແລ້ວ ມາເລາະມິນິມາດຕໍ່ อืม ຄືວ່າເປັນເຄື່ອງອຸປະໂພກບໍລິໂພກນີ້ແບບມີແຕ່ຂອງຫວຽດນາມໝົດເລີຍເນາະ ມັກກິບຊັອບ <laughs> ຊັອບຕະຫຼອດ ຊັອບຈົນຄ່ຳ <laughs> ຊັອບຕັ້ງແຕ່ສວຍຈົນຈຳຄ່ຳ <laughs>
นัวแซ่บนัว
ແຊບນົວ ບ່າວຈັນ ບ່າວຈັນໄຊວ່ານ້ຳປາ
ปันดง
ຫ້າສິບພັນດົງກໍສ່ຳຫ້າສິບພັນກີບ ດຽວນີ້ເຣດເງິນສ່ຳກັນແລ້ວ ອ້າຍນ້ອງຫວຽດລາວນະ <laughs>
มาเมีย
ເງິນສ່ຳກັນແລ້ວດຽວນີ້
สด
ແຕ່ວ່າສິນຄ້າຂອງທາງພີ່ນ້ອງຫວຽດນາມນີ້ເປັນສິນຄ້າຂອງຕົວເອງ ແບຣນຂອງຕົວເອງ
ได้วันนี้
ເກືອບເກົ້າສິບ ເກົ້າສິບຫ້າເປີເຊັນເນາະ ທີ່ເປັນ
นี่เป็นนัว
ສິนค้าຂອງ
สามห้าพันดอง
ຫວຽດນາມ ເນາະ ທີ່ມີໂລໂກ້ສັນຍະລັກຫຍັງເປັນຂອງຫວຽດນາມເລີຍຈ້າ
ตรงนี้
ແປ້ງນົວເນາະ ສາມສິບຫ້າພັນດົງ ສາມສິບຫ້າພັນກີບ ຖົງລະໂລ
หนึ่งร้อย
ເສົາລອຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອແຈ້ງເຕືອນຄລິບໃໝ່ໆໃຫ້ກັນເດີ້ ບາຍບາຍ ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີ ຈິນຈາວ.